วัสดีหน้าหนาวเบลมาอธิบายเรื่องโลชั่นของเรานะคะ เอาตัวหลักๆในตำนานก่อนเลยโลชั่นนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 240 ราคาสมาชิก 180 บาทเนี่ย เป็นราคาในตำนานและโลชั่นในตำนานนะคะ ยังไม่ขึ้นราคานะคะ ถ้าเป็นสมาชิกจะได้เงินคืนอีกก็จะถูกกว่าเดิมเยอะเลยจ้า โลชั่นแตงกวานะคะ เนื้อโลชั่นจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ มีกลิ่นแตงกวาอ่อนๆนะคะ บำรุงสุขภาพปลอบประโลมผิว บำรุงผิวนะคะ ตัวโลชั่นใบบัวบกนะคะ ก็ราคาเท่ากัน แล้วก็ตัวโลชั่นใบบัวบกเนี่ยจะเกี่ยวกับเส้นเลือดขอด เส้นเลือดฝอย เส้นเลือดปูดนะคะ ช่วยได้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวด้วย ขนาด 500 มิลลิกรัมเนี่ยนะคะ ถ้าคนเดียวนี้ใช้ได้ทั้งปีเลย อันนี้เป็นโลชั่นเกี่ยวกับ ตัวนี้หญ้าแฝก หญ้าแฝกก็มีน้ำมันหอมระเหย ตัวนี้เบลใช้ลองใช้แต่ไม่ได้บ่อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นกลิ่นของหญ้าแฝกเลย มีน้ำมันหอมระเหยเขาเรียกว่า บำรุงสปานะคะ มีน้ำมันหอมช่วยผ่อนคลาย ใช่ ขอโทษทีค่ะ ตัวนี้ก็ราคายังเท่าเดิมอยู่ เป็นกลิ่นกุหลาบโรเซียนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีกันแดดจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นกุหลาบ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ส่วนจินเจอร์จะเป็นบอดี้โลชั่นขิง จินเจอร์จะมีราคาสูงกว่านิดนึงก็คือ 195 บาทนะคะ ในราคาสมาชิก ราคาเต็ม 260 บาท จินเจอร์นะคะ ก็จะมีวิตามิน E เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากขิงอะค่ะ คุณสมบัติของขิงเลย กลิ่นไม่ได้ขิงมากนักนะคะ กลิ่นหอมผ่อนคลาย ราคาจะมากกว่า 15 บาทจากตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็น Secret ไว้นะคะ ก็คือมีสารผสมสารกันแดดด้วย ซึ่งเราสามารถใช้ตอนใช้กันแดดได้เลยนะคะ ดู SPF สิ แต่ราคาจะสูงกว่านิดนึงนะคะ 297 บาทในราคาสมาชิก กันแดดจากรังสี UVA UVB นะคะ เป็นสาเหตุของความหมองคล้ำ ตัวนี้จะเป็นช่วยเพิ่มความขาวด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวหลอด ตัวนี้เป็น Astaxanthin Body Lotion นะคะ ก็จะเป็นสารสกัดของสาหร่ายแดง ช่วยลดจุดด่างดำ เพิ่มความขาวให้กับผิวนะคะ เติมความชุ่มชื้นและดูอ่อนวัย โบฮิมะ เป็นสารสกัดจากโบฮิมะนะคะ เป็นเพิ่มความผิวที่โดนแดดเผา ไม่ว่าฤดูไหนแดดก็แรง ยิ่งเฉพาะหน้าหนาว จริงๆแล้วอะ หน้าหนาวอะ ผิวเราแห้งจากสภาพอากาศ สภาพลมใช่ไหมคะ แล้วแดดแรงอีกทำให้ผิวเราอะ แห้งแตกง่าย ตัวนี้เลยค่ะ ในราคา 265 บาท ราคาสมาชิกไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าถ้าเราสมัครสมาชิก 180 บาทตลอดชีพเนี่ย เราได้ซื้อสินค้าในราคาถูกมาก นะคะ ก็ตัวนี้เลย Body Lotion นะคะ เป็น ตัวนี้เป็น สารสกัดจากมะกอก Virgin หมายถึงว่าเราสกัดเป็นคั้นจากน้ำแรกอะค่ะของน้ำมันมะกอกเลย ก็คือช่วยบำรุงผิวสำหรับผิวที่แห้ง แตกเหี่ยวง่ายนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนๆหอมด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 375 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวออกใหม่ล่าสุดเลย Ultra Nourishing Body Lotion ใหม่ล่าสุดจนออกเสียง ยังไม่ชินเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายมาก เช่นสะเก็ดเงิน ตกสะเก็ดเป็นเขาเรียกอะไรอะ ผื่นแพ้ผิวหนัง นะคะ เป็นภูมิแพ้ จะต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็นภูมิแพ้ แพ้น้ำหอม แพ้ทุกอย่าง ใช้ตัวนี้นะคะ จะช่วยไม่ให้แพ้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็บำรุงผิว เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ ก็เป็นโลชั่นที่ ราคายังไม่ขึ้นยังไม่แรงนะคะ ถ้าคุณสมบัติเพิ่มเติมที่จะบำรุงนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึง เช่น ปรับความขาว มีสารกันแดด ปรับความขาว ลดจุดด่างดำ บัวหิมะช่วยปลอบประโลมผิวที่โดนทำลายจากแสงแดดและมลภาวะนะคะ Virgin น้ำมันมะกอกช่วย บำรุงผิวที่แห้งมากๆจริงๆนะคะ ผิวขาดน้ำมากๆ ส่วนตัวอัลตร้านะคะ ก็สำหรับผิวแพ้ง่าย เป็นสะเก็ดเงิน ตกสะเก็ด เป็นภูมิแพ้นะคะ ก็ราคาก็จะเพิ่มมานิดนึงตามคุณสมบัติของเขานะคะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกและมีเงินคืน ราคาก็จะถูกกว่าที่อย่างตรงนี้อะ เป็นสมาชิกผู้บริโภคในซื้อในราคา 180 บาทนะคะ ในรหัสชื่อเราเราจะได้เงินคืนอีก18 บาท